คุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการดึงดูดความโชคดีเข้ามาหาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไหมคะ วันนี้เรามาเรียนรู้สามวิธีดึงดูดความโชคดีให้กับตัวเองกันค่ะ หนึ่ง คิดบวกอยู่เสมอ การคิดบวกคิดดีมันจะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ คิดถึงแต่สิ่งที่เราต้องการอยากจะสำเร็จเท่านั้น สอง พูดเหมือนว่าสิ่งนั้นได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการที่อยากจะมีสุขภาพแข็งแรง ให้คุณพูดว่าฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องพูดว่าฉันจะสุขภาพแข็งแรง หรือฉันต้องสุขภาพแข็งแรง นั่นมันเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ให้คุณพูดเหมือนว่ามันเกิดขึ้นในปัจจุบันเรียบร้อยแล้ว ให้คุณอยู่ในโฟลว์ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำเร็จเรียบร้อยแล้ว สาม อย่าไปใส่ใจ อย่าไปเสียเวลาคิดถึงในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ เพราะถ้าคุณปล่อยปละละเลยในความคิดของคุณ ก็เท่ากับว่าคุณปล่อยปละละเลยชีวิตของคุณนั่นเอง สิ่งไหนที่คุณไม่ต้องการ คุณอย่าไปคิดถึงมัน สิ่งไหนที่คุณไม่ต้องการ คุณอย่าไปสนใจมัน ให้คุณคิดถึงเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น ทริคสำคัญก็คือ คุณอย่าขี้เกียจคิดถึงในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นค่ะ วันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้โค้ชนุช สวัสดีค่ะ